นะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมในเซนจูนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน FC Mobile นะครับผมก็ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับผมก็มันได้เวลาที่เราต้องเสริมทีมกันต่อแล้วนะครับผมก็ หายไปอาทิตย์กว่านะครับผมก็ไปซุ่มเล่นนะครับผมก็เสริมได้หลายตำแหน่งเลยนะครับผมก็ได้ตัวฟรีมาอย่างฟอเรนเวียสนะครับผมแล้วก็ซื้อโกลเต้ ร่างใหญ่ได้นะครับผมต่อไปนะฮะเราก็นี่ของฟรีนะครับก็ได้เปียโรมาด้วยนะครับผมก็ทีมตอนนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับก็ถือว่าในดีในระดับปานกลางละ
Wow.
นะครับก็ในวันนี้นะฮะเราก็จะเสริมตำแหน่งเพิ่มกันต่อนะครับก็มีอยู่ 37,970 เพชรนะครับผมก็แพ็คที่แนะนำนะ ก็คือถ้าเกิดได้เนี่ย ถ้าเกิดคุณแบบไม่มีดวงอย่างผม นะครับเก็บ 30,000 แล้วก็มาเปิดแพ็คหานี่เลยครับ 10+1 นะครับผมบัลลงดอร์ 10+1 4 เปิดไปเลยนะครับมันมีโอกาสได้ตัวดีมากกว่าไอไฮไลท์ไอพวกนี้อีกนะครับผมก็เดี๋ยว 7,500 แรกเนี่ยเรามาสุ่มแพ็คนี้เลย นะครับผมในแพ็คเนี่ย หวัง ผมอยากได้ อิซักนะครับอเล็กซานเดอร์อิซักนะเท้า55นะครับผมพลังงานก็4ดาวนะครับผมแต่ถ้าเกิดอัพ ร่างเม็ดทองมันเหมือนจะเพิ่มเป็น4ดาวครึ่งหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็โอเค ใคร ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาเปิดแพ็ค 7,500 ไปเลยนะครับผม1แพ็คนะฮะแล้วก็ 30,000 1แพ็คนะครับผม ก็ขอแล้วกันนะอเล็กซานเดอร์อิซักร่างนี้นะครับผมไปสุ่มเลย หนึ่ง อ่ะ walk เดียวพอจัดไป walk ไหมwalk นะครับผม เอาละดูตรงโอ้ย CAM ทอตแนม ใครวะ คูดุส110นะครับผมได้คูดุส110ขายได้627ล้านนะครับผมก็ ไม่แย่ต้องไปลุ้นว่าขายได้หรือเปล่าด้วยนะครับไม่แย่นะก็ต่อไปแพ็คบอลลงรอนะครับจัดไปเลย มันมีโอกาสได้112 1% OVR 112ปกติ 33% นะครับผมก็จัดไป ขอแสงเดียวพอขอแสงเดียวพอ เดินตามหลักแสงเดียวนะครับแล้วก็จิ้มตรงบัลลงดอไปเลย วอล์กนะครับผม อิตาลี โก เอ้ย ดอนนารูมา109ขายได้เท่าไหร่วะ136 ล้านนะครับผมแล้วก็ได้ตัวที่น่าจะขายไม่ได้ด้วย นะครับผม โอเคเดี๋ยว ขอมาไล่ดูตัวนี้ก่อนนะว่าไอ้ คูดุสที่ได้มาเมื่อกี้นี้ ขายได้แต่โอ้โห โอ้ชิตขายไม่ได้เลยนะฮะ ดอนโอ้โห ขายแทบจะไม่ได้นะครับผมโอเคดอนมีแววขายได้ตอนล่างเม็ดเขียวขึ้น นะครับผมโอเคเดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวเราไปไล่ทำกันเลยแล้วกันส่วนตัวพวกนี้น่าจะขายไม่ได้นะก็ แลกเป็นแต้มไปเลยครับ จัดเป็นแต้มไปเลยนะ เริ่มมาแต่นี่เลยคานเซโลเบนซาม่าไลท์ ตอนนี้ 6,000 9,000 10,000 โอเคเราได้อีก 10,000 แต้มพอดีนะครับตอนนี้เรามีอยู่ 20,000 แต้มแล้วเดี๋ยวเราไปแลกแต้มกันต่อนะครับผมก็เดี๋ยว อันนี้เหมือนจะได้เราก็แลกเลยนะครับก็อันนี้เราแลกเป็นตังค์ไปเลยนะก็เราต้องใช้ประมาณ20 ล้านต่อวันนะครับในการซื้อพวกตัวเทนนะครับผมก็ตอนนี้ได้มา17 ล้านนะครับ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ไปจัดไปแพ็คต่อเวลาพิเศษนะครับผม อันนี้อย่าลืมมานับกันนะครับการที่จะได้อาซาฟรีเนี่ยนะครับผมนี่เลยนะของรางวัลนะครับ นี่ เข้ามารับกันได้นะครับผม โอเคอะไรประจำวัน อันนี้เรามีอยู่ 20,000 นะ เรา จัดแพ็ค เฮียแพ็คอะไรคุ้มวะ อ๋อนี่เดี๋ยวเอาแพ็ค 3,000 3,000 5,000 ไปเลยแล้วกันนะครับเพราะผมอยากได้จิ๊กซอว์นะ ถ้าโชคดีอาจจะได้จิ๊กซอว์ 1,500 นะครับแลกตัวอื่นได้เลย นะครับใช้คำว่าถ้าโชคดีนะผมใช้คำว่าถ้าโชคดีนะครับ ไปแพ็ค 5,000 หนึ่งครั้ง มีหรือเปล่าจิ๊กซอว์ โอเคมีจิ๊กซอว์ให้20นะครับผม ตอนนี้บวกกับอันเก่านะครับเป็น240แล้วนะครับ 5,000 อีกหนึ่งแพ็คไป โอ้โหจิ๊กซอว์หมดเลยเยอะสุดคือ40ว่ะ โอเค แล้วเราก็ ไอ้เหี้ยแพ็คไหนดีวะเนี่ย แพ็คนี้แหละ รอบ3,000 3,000นะ เฮ้ย มีซันโชด้วยวะนี่แต่ไป อันนี้แล้วกันนะครับ เราเดินหลักอยู่ในจิ๊กซอว์ นะครับผม ตอนนี้เหลืออยู่ 5,000 นะครับ นี่เลย มีแพ็คนี้รองรับอยู่นะครับ อาจจะได้ตัวเพิ่มมานะ อาจจะได้ตัว โอเค แลกเฟรชแล้วกัน ตอนนี้เพชรก็หมดแล้วนะครับผม จิ๊กซอว์ตอนนี้มีอยู่312นะครับ เราแลกเพิ่มยัดไปได้ไหม เอา ตัวพวกนี้แล้วกัน เพราะมันขายไม่ได้อยู่แล้วนี่ครับ เติมจิ๊กซอว์นะตอนนี้ได้350ก็ ถ้าเราแลกแบ็กตอนนี้เราแลกได้นะ คือเคส300นะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่4เนี่ย อีซักใช้ 1,200 นะครับผม อีซักใช้ 1,200เราแลกเคียซ่าได้นะ300ตอนเนี้ย ถ้าเราแลกเคียซ่าตอนเนี้ยเราแลกได้เลยนะครับ แต่ว่า ยังก่อนแล้วกัน ตอนนี้ใจผมคิดว่าไม่แลกแบ็ค ไม่เติมแบ็คก็ เชี่ยควรเติมแบ็คหรือว่าควรเติมตัวลุกดีวะ เอา แต่แบ็คตอนนี้เราใช้โรเบอร์สันอยู่ใช่ไหม งั้นก็ตัวที่เราน่าใช้งานตอนเนี้ยคือเคียซ่าเว้ย ซึ่งไป นายคือผู้ถูกเลือก โอเค เติมตำแหน่งนะครับ เคียซ่า106นะฮะ แน่นอนนะ work rate มันตกนะครับ มันไม่ใช่ตำแหน่ง RW นะ มันเล่นตำแหน่ง RW ได้ แต่ work rate มันก็ตกอยู่ดีนะครับ ซึ่งทั้งทีมตอนเนี้ย ขาดอยู่2ตำแหน่งแล้ว ที่จะครบนะครับ ก็คืออีกิติเก้ร่างล่าสุด แล้วก็กองกลางอีก1ตำแหน่ง นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใส่อย่างเงี้ย <laughs> เราก็จะเหลือแค่กองหน้าที่เป็นลิเวอร์พูลแบบแท้ๆเลยเว้ย อันนี้มันเป็น เอกิติเก้ร่างแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ซึ่งถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ ใช้ได้นะครับ มันใช้ได้อยู่นะ ซึ่ง เทนเม็ดครับ เราต้องเทนเม็ดเพื่อที่เอาไว้ขายนะครับผม แล้วทำไมกูไม่เพิ่มให้ดอนนารุม่าวะ ไอ้ขี้คิดอะไรของกูอยู่เนี่ย โหคนขายเยอะซะด้วยนะครับ ดอนก็คนขายเยอะ ซึ่ง ตำแหน่งตอนเนี้ยเราขาดแค่ตัวเดียวละ ตัวเดียวคือ เอกิติเก้ ซึ่ง ถ้าคูดุสขายออกเราได้นะครับถ้าคูดุสขายออกเราได้นะ ซึ่งถ้าคูดุสขายไม่ออกเราก็ไม่ได้ เดี๋ยวผม อันนี้ผมขอเสริม CM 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 ตอนนี้ผมคิดว่าผมควรใช้แม็กอลิสเตอร์หรือว่ากราเฟนแบกดีนะ ซึ่ง จากประสบการณ์ที่เล่นมานะผมว่า แม่งสองตรงนี้ดีมากเลยเว้ย ดียุย มากๆเลย ซึ่ง หวยไปตกที่กราเฟนแบกครับเพราะว่า จากที่เล่นมาผมรู้สึกเข้ามือกับกราเฟนแบกร่างนี้มากกว่านะแต่ถ้าเกิดใครมีงบก็จัดร่างหานี่ไปเลยร่าง110อะนะครับเป็นร่างล่าสุดซื้อได้พอดีเลยนะครับ อันนี้กราเฟนแบกผม แทนเคอร์สติสโจนไป จากที่ใช้งานมากราเฟนแบ็กร่างนี้โอเคเลยโอเคก็คลิปนี้ก็ขาดเหลือตำแหน่งเดียวละ คลิปหน้าอาจจะ full แล้วละมั้งนะครับถ้ามีเพชรนะครับผมนะโอเคก็ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้านะครับเพื่ออาจจะเป็นการ full ทีมลิเวอร์พูลแบบที่แท้จริงนะครับผมแต่ว่าร่างก็อาจจะสเปซสปะนะครับยังไม่ใช่ร่างใหญ่นะทั้งทีมเนี่ยมีร่างใหญ่อยู่ตัวเดียวนะครับเอ้ย3ตัวนะครับมีโรเบอร์สันโกนาตี้แล้วก็แบรดลีย์ นะครับถ้ามีงบก็น่าจะจัดเพิ่มอีกแหละนะครับผมก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน